สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้สาววันสิมาตัด มาหุบหญ้าเนาะ เพราะว่าพ่อเป็นคนตัด ได้มาตัดหญ้าหุบหญ้าให้งัว มื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ ฝนกำลังลงเม็ดเนาะ ตอนนี้ฝนลงปล่อยๆ งัวก็เลยบ่ได้เอาออกไปเลี้ยงพี่น้อง ก็เอาผูกไว้อยู่คอก แล้วก็เอาเฟืองแห้งให้มันกินเนาะ แล้วก็เข้ามาตัดหญ้าอยู่ในตะกร้า หญ้ากะดกดกเนาะ ตัดแป๊บๆ แล้วก็ได้ตัดอีกแล้ว บรรยากาศมื้อนี้ครึ้มๆ เนาะ บ่มีแดดเลย มีแต่เมฆปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า
นี่พี่น้อง
อีพ่อก็เลยชวนมาตัดหญ้าให้งัวเนาะ แล้วก็กวาดจ้า นี่ มาพ่อ เฮาสิกวาด เจ้าไปตัดไหม เฮาสิตั้งไว้
มันมีหมดคันนี่จะกวาดไปได้นะ มันหญ้าวางไว้นะ
โอเค อยู่สองพ่อลูกเนาะ พ่ออีแม่น่ะอยู่พู้นแหละ อยู่เฮือนบุญ มื้อนี้เป็นมื้อเขาเจ้าโม้บุญเลยแหละ มื้อตั้งกองบุญเนาะ มื้อนี้ก็ไปเบิดเฮือนอีก ญาติพี่น้องไปเบิดซุคน บ่าวหมีก็ไปเนาะ อยู่เถียงหลังนี่นะ สิยังแต่อำมาลามั้ง อยู่ในเฮือนหลังนี่เนาะ บ่ฮู้ว่าน้องทำไปบ่ ตอนน้องเมยกับอันสาวบุญนะลงไปเลี้ยงงัวเนาะ หมอทำไปเลี้ยงงัวบ่ โอ้ ฝนตก <laughs> ข้าวอยู่ในตะกร้ากำลังงามเด้พี่น้องนะ ก็ว่างามกว่าปีที่แล้วนี่อยู่ นี่ ความจริงอันนี้คือมันอยากเพียงแอวสวรรค์พุ่น เพราะว่าสวรรค์เตี้ยเนาะ <laughs> นี่เด้ หญ้าเบิ่งติ ตัดกองอุยุอียิอยู่พู้น อันนี้คือตัดแล้ว คันบ่ตัดนะบ่เห็นฮอดคันนาเนาะ หญ้ามันขึ้นนี่ แนมไปเบิ่งคันลุ่มนะสิเห็นแต่หญ้า เห็นบ่ จนย่างก็สิบ่ได้ ก็เลยอยู่กันสองพ่อลูกเนาะ เพราะว่าสาวแสงกับพู้นแหละ ขายเครื่องอยู่บ้านพู้น เอาคาดมากอกองไว้จังซี่ แล้วเฮาก็สิหุบใส่กระสอบเมือเนาะทุกคน อันนี้แหละคือชีวิตประจำวันเนาะของแต่ละมื้อ คันมื้อใดบ่ได้เอามันออกแต่คอก บ่ได้ไปเลี้ยงก็ตัดหญ้าให้เนาะทุกคน คันตัดนะแนวใดมันก็กินเบิดเนาะ แก่มันก็กินอยู่ แต่คันเฮาไปเลี้ยงหรือว่าเอาเขามาผูกไว้นะ มันเลือก มันบ่กัด มันก็พยศอยู่ ฮุบได้หลายสอบแล้วพี่น้อง เมื่อย เมื่อย ยืนก็สิล้ม ก้มก็สิหัก มันเป็นวิ่งๆ จักเป็นแบบใด เหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่ตอนนี้ ตัดสองสามคันเนาะ ตอนนี้คือสิฮุบบ่แล้วดอก ฮุบสุดคันนี้แหละ ไปคันน่ะก็สิได้ออกเมือ มื้อแลงสิมาฮุบใหม่ บ่ไหวจ้ะ เป็นเฮากินซี้นเนาะ เฮากินซี้น เฮากิน คันนั่งลงมันก็หายใจม่วนเด้ ลุกขึ้นแล้วมันหายใจผืดๆ ในคอ แล้วมันแบบคืออยากฮาก แบบลุกขึ้นแล้วมันแน่นตึกโลด
หายใจลึกๆ
เออ ไขมัน หรือไขมันเฮาอัด
เส้นเลือด
รอไขมันอัดเส้นเลือด
หัว
เป็นเมื่อยๆ เนาะ บ่มีแฮงอยากเว้าเลยจ้า มื้อนี้ก็ตัดหญ้า หุบหญ้า สองพ่อลูก
ตัดเถื่อนได้
พอแล้ว ได้หลายสอบเติบ เดี๋ยวสิพาแบกหญ้าบัดนี้ เอาซาเล้งซาใจลงมาใส่เนาะ ยังอยู่คันหนึ่ง แต่ว่าสิเอาไว้หุบมื้อแลงพี่น้อง มันบ่ไหว มันหายใจผืดเข้าผืดเข้าแล้ว
ตัดหญ้าก็แล้วเลยพี่น้อง ก็แก่มาให้งัวบาดนี้ ได้ประมาณแปดเก้าสอบ มาให้งัวอยู่คอกบาดนี้พี่น้อง
เลยบ่พอนี่
เด้อ
มาแล้ว
ไปพี่ ไปทางพุ้น เห็นบ่ ไปทางอีใหม่พุ้น มันจังย่อง่าย
ฮ้องถ่าแซวๆ แล้ว ตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้เจ็บท้องบ่เจ้าของ
เอายาดำมันกินเลย พักบ่
เอาให้เลยลูก ให้ตัวละจักสอบ
ให้โลด ถอกใส่อัน
ถอกใส่อันให้มัน เอาปิ๊ก
มันมีเฟืองเนาะ
ไปอยู่ทางบักโน่ผมพอจ้ะ
เฟืองมันกินบ่เบิดซ้ำ
ใส่ปนกันเลยบ่นี่
เออ
ลูกเต้าแล่นแซวๆ นี่แหละจ้า อาหารงัว มื้อนี้งัวถืกเลข
แดงจะเอายาดำกินอีก
โน่ว่าคือบ่ให้กินจักเทื่อ ผู้บ่าวเดี่ยวในคอกในนี้ เอาลูก พูนปิ้นไปพูน พูน มันอวยยากบ่ มันคือบ่อวยวะ
โอ้ย ของเชือกมันอยู่พี้ มันหักบ่อยากมานะ
โน่ อย่าไป
เออ ยับมานี่ติ
เนาะ
เออ หั่นดิ
เออ หรือเฮ็ดแข็งแรงแข็งแรงนี่ คุณยับมาเด้อ ใส่ถ้วยห้างหมดเนาะ
ใส่มันแบบ
มาเด้อลูกเต้า
ลูกมันน่ะเอาไปถอมันกินอยู่นอกพุ้น
แต่ว่าคันใส่นั่นนี่มันสิกินอันนั้นเนาะ
มันบ่เหยียบ
มันบ่เหยียบ มันสิกินเบิดคู่เส้นเด้
คันไปเทให้มัน ปล่อยให้มันน่ะมันโวย มันเหยียบมันบ่กินครับ
ห้ามเลือกนะเว้ย ผู้มันตกน้ำ มึงเนี่ยผู้พ่อพ่อ เฮ้ย มันมาลักกินแล้ว
อ้าว สมาชิกมาลักกินหญ้าบัดนี้
ยัง 10 โตบ่เดี๋ยวนี้
เออ
จักสอบ เวลาอยู่ จักแสดงว่าบ่ได้นับเอาขึ้นมานี่
สี่ โอ้โห
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โหจักเนาะ สิกินหญ้าบ่กาแฟ นี่
เออ ทางเหงาย่อผู้มันเป็นแปลนนะพี่ ในก้นอีนจำปูนจำปา เออ นั่นแหละ ผู้แล้วเอาไปทางไม้นะก็โลทางพุ่น เออ
ถือขี้ก็บ่กิน
อันนั้นแล้วเอาไปเอาออกทิ่มออกไม้นะฮะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่มมา กูบอกให้หน่อยมึง
พอซะก่อน
เอาใส่ในเครื่องให้มันบ่
เออ มันโจกกินออก มันไปอันนั้นบ่ได้ได
มาพี่จำปี
มันเหยียบ
จำปีหรือจำปา
จำปีนะ
อ่ะ อ่ะ
มันมากินนี่มันดอก เออ เอาเขาว่านะฮะนะ
กระแดะ คอกระแดะ
งัวน้อยนะฮะ ให้มันกินอาหารแล้ว มันออกให้เนี่ยเหยียบบ่กิน
มันถือขี้มันบ่กินเนาะ พอปะ
เออ แล้วจะให้มันอีกก็ได้ มันเบิดเสือมาให้มัน
มาพี่ มาพี่ พี่ พี่
จกกินลูก
หยุด หยุด หยุด
จกกิน จกกิน เออ
กระแดะ กระแดะ
แดะเข้าไปกินหู เอ้า มันแดะมันจะเข้ากล้อง
กระแดะ มันเข้าได้บ่
บ่ได้ อีแดะแน่มึงกล้องบาด เอ้า เอ้า
มันตื่นเจ้าบ่ สบายดีไหมกระแดะ
แดะ สบายดีลูก สบายดี สบายดีซะ
มันยากแล้วก็ มาลิ พ่อมาลิ มันดึงยาก เหยียบบักแน่นๆ
ถอกออกแล้วก็ฮุบให้มันเข้าไปโลด ถอกใส่น้ำบอนตีนน่ะ ถอกลงก็ฮุบ ก็ฮุบเข้าน่ะ
อ้าว สิถอกใส่ให้อีกอันนั้นสุดท้าย นี่ใส่ในนี้ เจ้ามันจกได้ซ้ำ
พี่ พี่ พี่
นี่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ มันจกเขานะได้
ยังอยากไปกินของมัน
ประโยชน์ได้เพิ่น กินของไผของมัน กินเบิดบ่เดี๋ยวนี้นะของตัวเองก็
กินได้น้อยเดียว เสร็จแล้วจ้า นี่แหละ มื้อนี้ก็คือ ตัดหญ้าหุบหญ้าอีพ่อเนาะ ให้งัว เดี๋ยวสิไปหาอาบน้ำพักผ่อนก่อนพี่น้อง <laughs> ย่านได้ไปใส่สโลมอยู่เนาะ มันหายใจผืดเข้าผืดเข้า แต่ว่าขึ้นมาตอนนั้นก็รู้สึกไข้ๆ แน่แล้วเนาะ คันยืนดนๆ เฮาเป็นอยู่ คันนั่งแล้วมันก็หายใจหม่อน นี่มันเป็นในนี่นี่
ในหัวคอ
นั่นแหละเนาะ มาฮอดนี้คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
แซ่บบ่เฮ้ย ฮะ